สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อ Ultrasonic flow meter ครับ ว่าคืออะไร มีหลักการทำงานอย่างไรบ้าง แล้วก็สามารถใช้วัดอะไรได้นะครับ ตัว Ultrasonic flow meter ครับ ก็คือทำงานโดยอาศัยคลื่นความถี่เหนือเสียง หรือที่เราเรียกกันว่า Ultrasonic นั่นเองครับ โดยใช้วัดการไหลของของเหลวภายในท่อที่เป็นการวัดการไหลแบบไม่ทำลายท่อครับ ก็คือจะไม่ส่งผลทำให้เกิดปัญหา pressure drop ตามมาครับ หรือปัญหาความดันตกภายในท่อครับ โดยเครื่องมือวัดอัตราการไหลแบบอัลตราโซนิกเนี่ยยังมี สอง ชนิดหลักๆด้วยกันครับ ก็คือ หนึ่ง ครับเป็นแบบดอปเลอร์ครับ แล้วก็คือ สอง ครับ วัดเวลาส่งผ่านครับ หลักการทำงานของตัวนี้ครับก็คือ Ultrasonic flow meter เนาะเป็นเครื่องมือวัดซึ่งสามารถวัดความเร็วของอัตราการไหลของของเหลวต่างๆ ที่ไหลผ่านภายในท่อที่มีขนาดแตกต่างกันได้ครับ โดยมีหลักการวัดง่ายๆเลยก็คือใช้คลื่นความถี่เหนือเสียงเนี่ยหรืออัลตราโซนิกเนี่ยส่งไปกระทบของเหลวที่อยู่ภายในท่อ และนำมาคำนวณหาปริมาตรของอัตราการไหลของของเหลวที่ไหลผ่านท่อ โดยที่ผู้ใช้งานเนี่ยไม่จำเป็นต้องตัดต่อท่อเพื่อที่จะวัดคำนวณหาอัตราการไหลของของไหลเลยนะครับ และวิธีเนี้ยการวัดวิธีเนี้ยก็คือมีข้อดีก็คือไม่มีอุปกรณ์ใดๆของเครื่องมือไปสัมผัสกับของเหลวภายในท่อเลย เพราะฉะนั้นวิธีการนี้จึงไม่มีการปนเปื้อนสิ่งต่างๆใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ต่อมาครับวิธีการใช้งานของ Ultrasonic flow meter เนี่ยก็ใช้งานได้ในช่วงอุณหภูมิที่กว้างมากเลยครับ ก็ตั้งแต่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปจนถึง สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสเลยครับ ต่อมาครับสามารถติดตั้งเครื่องมือเอ่อวัดประกบที่ผนังท่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องหยุดการทำงานของ process ระบบการผลิตเลยครับ ต่อมาครับ เลือกตำแหน่งที่ติดตั้งครับ ควรเลือกห่างจากจุดที่อาจจะก่อให้เกิดความถี่ที่ส่งสัญญาณรบกวนได้นะครับ แล้วก็ควรเลือกจุดที่ไม่มีการกัดกร่อนของท่อ ซึ่งจะส่งผลต่อการส่งคลื่นความถี่ครับ จึงควรทำความสะอาดผิวท่อก่อนการติดตั้งเครื่องมือวัดครับ แล้วก็สุดท้ายเลยครับ ท่อบางประเภทที่มีการเคลือบนะครับ หรือทาสีที่ผิวท่อ ความหนาดังกล่าวครับ อาจจะส่งผลต่อการทำงานของท่อได้ ในกรณีนี้อาจจะควรขัดท่อก่อนติดตั้งเครื่องมือเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับจะเป็นรูปแบบของ Ultrasonic flow meter ครับ ก็จะแบบแบ่งหลักๆด้วยกันได้ สอง ประเภทครับ ก็คือ หนึ่ง เป็น inline inline นะครับ จะต้องเออมีการตัดท่อเพื่อที่จะติดตั้งเครื่องมือครับ แล้วก็ สอง ครับ เป็น clamp on ครับ แบบ clamp on เนี่ยก็จะแบ่งได้เป็นอีก สอง แบบก็คือ clamp on แล้วก็มีของเป็น portable ครับ ซึ่งในแบบ clamp on เนี่ยไม่ต้องมีการตัดท่อครับ สามารถติดตั้งประกบท่อได้เลยครับ ซึ่งก็จะสะดวกสบายมากเลยครับ ครับ ซึ่งตัวนี้ครับสามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์นะครับ สามารถมีเลือกได้ทั้งแบบ inline แล้วก็แบบเอาเอ่อแบบ clamp on นะครับ ซึ่งจะเลือกแบบไหนก็คือต้องดูความสะดวกของลูกค้าว่าต้องการแบบไหนครับ แล้วก็สำหรับใช้วัดกับได้ทั้งของเหลวแล้วก็ก๊าซเลยครับ ก็หัวข้อ Ultrasonic flow meter ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ เกรทรีวิว ฉบับให้ความรู้ ขอบคุณครับ